สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube และทุกช่องทางกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับ พบกันทุกวันนะ วันนี้ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ เช่นเคยนะครับ ยังมีฟุตบอลดีๆ มาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกมากมายนะครับ ยังไงก็ช่วยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe นะ เป็นกำลังใจดีกับทีมงานมุมบอลเต็งกันด้วยนะครับ วี ไอ พี นะ คู่เด็ดๆนะครับ แอดไปที่ เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับ ข้างในก็แจก คู่ วี ไอ พี นะครับ กิจกรรมดีๆเนาะ แล้วก็ อะไรเด็ดๆมากมายนะครับ อยู่ข้างในนั้นเลยนะ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันวันนี้นะครับ เราก็มาสรุปฟุตบอลคู่เมื่อคืนกันก่อนเลยนะครับ คู่แรกนะครับ บาร์เซโลนานะ เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นบาร์เซโลนาที่ต่อไปครึ่งควบลูกนะครับ สกอร์สูงไป สอง ลูกครึ่งควบ สาม เลยนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้แบบดีมากๆนะครับ มาคัสแรดฟอร์ดนี่มีส่วนทั้ง สอง ลูกเลยนะครับ เสมอกันไป สอง ประตูต่อสองนะครับ แอดก็ให้หยอดบาร์เซโลนาไปเนาะ เจ๊งไปนะครับ ส่วนสกอร์สูงเนี่ยที่ให้หยอดตามเนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับ อีกคู่นึงเนี่ย อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะ เจอยูเนียนเบอร์ลินนะครับ อ่า คู่นี้เนี่ยเป็นอาแจ็กซ์ต่อครึ่งลูกนะ สกอร์สูงไป สอง ลูกครึ่งนะครับ แอดก็ให้ลองไปที่ยูเนียนเบอร์ลินนะครับ เข้านะฮะ win นะ แต่สกอร์สูงเนี่ยไม่ยิงกันเลยนะครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อมาซาวบวกนะเจอ เอสโรมานะครับ ราคามาที่เสมอนะครับ สกอร์สูงไป สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับ ให้ลองไปที่ซาวบวกแล้วก็สกอร์ต่ำนะ คู่นี้เปิดบ้านชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อันนี้ก็กินทั้ง สอง ตัวเลยนะฮะ ก็ได้ทั้งสกอร์ต่อแล้วก็สกอร์สูงต่ำนะครับ คู่ต่อมาในชักเตอร์โดเนตเจอแรนส์นะครับ เป็นแรนส์นะต่อปอปานะครับ สกอร์สูงไปที่ สอง ลูกครึ่งนะครับ อันนี้ก็ให้หยอดไปที่ชักเตอร์โดเนตนะ อันนี้ก็ win ไปนะครับ ส่วนสกอร์ต่ำน่าเสียดายนะครับ ที่ยิงกันไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งเลเวอร์คูเซ่นเจอโมนาโกนะ อันนี้เลเวอร์ต่อครึ่งลูกนะครับ สกอร์สูงไป สอง ลูก ครึ่งควบ สาม ลูกนะครับอันนี้ก็ให้ลองไปที่โมนาโกนะครับ ก็ตามคาดนะโมนาโกชนะไปได้ สองประตูต่อสามครับ ส่วนสกอร์ต่ำที่ให้ให้หยอดไปเนี่ย ยิงกันตั้ง ห้า ลูกนะครับ เสียใจด้วยนะครับ คู่สุดท้ายในยูเว่เจอน้องนะครับ เป็นยูเว่ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ สกอร์สูงไป สอง ลูกครึ่งนะ อันนี้ให้หยอดยูเว่แล้วก็สกอร์ต่ำนะ อันนี้ก็เข้าแค่สกอร์ต่ำนะครับ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ เรามาต่อกันที่ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์กันก่อนนะครับ คู่แรกที่อิตาลีนะครับ ซัสเซาโลเจอนาโปลีนะ คู่นี้แข่งตีสองสี่สิบห้านะครับ เราไปที่ฮอลแลนด์นะ RKCวาลไวก์นะ เจอฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดนะครับ คู่นี้แข่งตีสองนะ เราไปที่เยอรมันต่อนะครับ เอาก์สบวร์กนะ เจอฮอฟเฟนไฮม์นะครับ คู่นี้แข่งตีสองครึ่งนะครับ ที่สเปนนะ คิโรน่าเจออัลเมเรียนะครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสามนะครับ โอแซเจอลียงนะครับ คู่นี้ที่ฝรั่งเศสนะ แข่งตีสามนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายเป็น แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคาร์ดิฟฟ์ซิตี้เจอริดดิ้งนะคู่นี้แข่งเวลาตีสามเช่นกันครับเรามาเริ่มคู่แรกกันก่อนเลยนะครับซัสเซาโลนะทีมอันดับ สิบห้า ของตารางนะครับเจอจ่าฝูงนะนาโปลีของอ่ากันโชซีรีอานะครับคู่นี้ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับให้ร่วมสนุกกันนะทายผลสกอร์เข้ามาได้นะครับเข้ามาในคอมเมนต์นี่เลยนะเราก็จะมีของรางวัลมาแจกให้นะครับทุกคนเลยที่ทายถูกนะครับเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับในคลิปนี้นะครับคู่แรกเนาะเรามาดูอัปเดตความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับก็ซัสเซาโลนะเจ้าบ้านก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับเจเรมี่นะทรอยจันนะครับส่วนทางฝั่งนาโปลีนะมีเจโคโมนะลอสพาโดลี่นะครับที่ได้รับปัญหาบาดเจ็บไปนะครับ line up ของทั้งสองทีมเนี่ยซัสเซาโลมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็ยังมีตัวหลักตัวทีเด็ดอยู่นะไม่มีปัญหาการจัดตัวผู้เล่นนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนาโปลีเนี่ยก็วันนี้มาจัดหนักจัดเต็มเช่นเดิมนะครับ สี่ สาม สาม นะก็ยังมีอ่าคาวารัสสเตเลียนะครับแล้วก็มีอ่าโอซิมเฮนนะครับที่เป็นทีเด็ดในแดนหน้านะทั้งสองคนนี้โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับเรามาดู สถิติของทั้งสองทีมกันก่อนเนาะห้าครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นนาโปลีเนี่ยชนะได้ไปสองครั้งนะครับแล้วก็ซัสเซาโลเนี่ยชนะได้ไปหนึ่งครั้งนะครับเสมอกันไปสองเกมเนาะฟอร์มของซัสเซาโลเนี่ยห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะสองนะครับเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะแต่ก็ทำเงินได้ไปถึงสี่เกมเลยนะครับนักลงทุนก็คงจะถูกใจไม่ใช่น้อยนะก็นัดล่าสุดนี้ก็บุกไปเสมออูดิเนเซ่ได้สองต่อสองนะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะอาตาลันตาได้ หนึ่งศูนย์ นะบุกไปอัดเอซีมิลานได้ถึงถิ่นเลยนะครับห้า ห้าประตูต่อสองนะครับแล้วก็เสมอมอนซ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดบ้านพ่ายให้กับลาซิโอไปสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มในบ้านนั้นก็ชนะหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมนะทำเงินไปได้สามเกมเช่นกันนะครับทางฝั่งทีมเยือนนาโปลีก็จ่าฝูงนะฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับห้านัดล่าสุดนี่ก็ชนะสี่เสมอหนึ่งนะไม่แพ้ใครเลยนะครับทำทำเงินได้ไปสี่เกมเลยนะครับมีเปิดบ้านอัดเคโมเนเซ่ไปนะ สามศูนย์ นะครับแล้วก็บุกอัดสเปเซียไป สามศูนย์ เปิดบ้านชนะโรม่าไป สองหนึ่ง นะครับบุกไปชนะซาแลนิตาน่าไป สองศูนย์ นะเสมอเคโมเนเซ่ในฟุตบอลถ้วยไปสองประตูต่อสองนะครับส่วนฟอร์มนอกบ้านก็ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับผมราคาวันนี้ก็เปิดมาที่นาโปลีนะต่อลูกหนึ่งนะครับสกอร์สูงเนี่ยขึ้นไปถึงสามลูกเลยทีเดียวนะผมก็ยังแอบหยอดจ่าฝูงนาโปลีอยู่นะครับเพราะช่วงนี้ฟอร์มดีมากๆเลยนะส่วนสกอร์สูงเนี่ยคิดว่าน่าจะถึงสามลูกนะครับคู่ต่อมาเราไปที่ฮอลแลนด์นะครับ RKCวาลไวก์นะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดนะครับอันดับเก้าเจออันดับสิบนะอัปเดตผู้เล่นกันก่อนเลยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านวาลไวเนี่ยมิกาเบลเบตนะครับที่ได้รับบาดเจ็บส่วนฝั่ง ฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดเนี่ยมีซิกโมนาวาโรนะที่เจ็บไปนะครับ line up ของทั้งสองทีมวันนี้เจ้าบ้านมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับยัง ไม่มีปัญหาการจัดตัวผู้เล่นนะครับส่วน ฟอร์ทูน่าซิสตาร์เนี่ยก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็ยังมียูมัสนะที่เป็นทีเด็ดในแดนหน้าอยู่นะครับ สองทีมเนี่ยเจอกัน ห้า ครั้งล่าสุดก็เป็นฟอร์ทูน่าซิตาร์ชนะไป สอง ครั้งนะครับวาไว้เนี่ยชนะไป หนึ่ง ครั้งนะครับเสมอกันไป สอง เกมเนาะฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับชนะ สอง เสมอ สอง นะครับแพ้ หนึ่ง นะแต่ก็ทำเงินไปได้ สี่ เกมเลยนะครับประกอบด้วยแพ้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับเสมอ Excelsior ไป ศูนย์ศูนย์ นะครับชนะ Go Ahead Eagle ในบ้านไป สามหนึ่ง นะเปิดบ้านชนะ เอ็มเมน ไป สองศูนย์ นะครับเสมอสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มในบ้านก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะทำเงินไปได้ สาม เกมเช่นกันนะครับเรามาดู ฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดกันบ้างนะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับทำเงินไปได้ สาม เกมเช่นกันนะก็มีเฉือนชนะ เอ็มเมน ไป หนึ่งศูนย์ นะครับเปิดบ้านเสมอสปาร์ตัสรอตเทอร์ดัมไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับบุกไปชนะคัมบู สองประตูต่อหนึ่งนะครับเปิดบ้านชนะเฮโรวีนไป สองศูนย์ นะครับบุกไปโดนอาร์แซดอาร์คมาอัดไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มที่เล่นนอกบ้านเนี่ยก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับทำเงินไปได้อยู่ สาม เกมเช่นกันนะราคาวันนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับ เค ซี วอลไว้นะต่อที่ปอปานะสกอร์สูงไป สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูกนะครับอันนี้แอดแอบหยอดไปที่เจ้าบ้านนะครับวอลไว้นะแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับคู่ที่สามเราไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเอาส์บวกอันดับ สิบสาม ของตารางนะครับเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์ทีมอันดับ สิบสี่ ของตารางนะครับก็อัปเดตผู้เล่นบาดเจ็บกันก่อนนะทางฝั่งเอาส์บวกนะก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนเดิมนะครับเจ็ดตัวนะโทบีอัสโตรบนะรูเบนวากัสนะครับมีริชออกฟอร์ดนะนิคลาสดอชนะครับแล้วอัลวินคาโดนานะอัลโกแล้วก็มีแอนเดรียนฮานนะครับส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์มีผู้เล่นติดโทษแบนหนึ่งคนนะครับเดนิสนะจิเจอร์นะครับแล้วก็บาดเจ็บไปอยู่สามตัวนะมีโรเบิร์ตสโตรบนะจาคอบเบิร์นลาเซนนะครับแล้วก็คริชชาโปรเมลนะครับก็ line up ของทั้งสองทีมเนี่ยฝั่งเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้เล่นบาดเจ็บไปส่วนหนึ่งแต่ก็ยังมีผู้เล่น key man อยู่นะครับเดมิโทรวิกนะยังน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะดาวซัลโวของทีมนะครับส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับตัวหลักๆก็ยังอยู่ครบนะครับแดนหน้ายังมีบวมการ์ดเนอร์อยู่นะตัวนี้ก็เป็นดาวซัลโวของทีมเช่นกันนะก็ยังเป็นทีเด็ดของทีมฮอฟเฟนไฮม์อยู่นะครับเรามาดูสถิติห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมที่เจอกันนะเป็นฝั่งฮอฟเฟนไฮม์นะครับที่ชนะได้ถึงสี่เกมเลยเนาะเอาส์บวกชนะไปได้เกมเดียวนะครับส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านเอาส์บวกเนี่ยชนะได้สองนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะทำเงินไปได้สามเกมนะครับมีบุกไปแพ้ไมล์มา สามหนึ่ง นะเปิดบ้านเฉือนเลเวอร์คูเซ่นไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็บุกไปแพ้ไฟบวก สามหนึ่ง นะครับก็เปิดบ้านชนะมิเชนกัดบักไป หนึ่งศูนย์ นะครับ บุกไปแพ้บรูเซียดอร์ทมุนด์สี่ประตูต่อสามนะส่วนฟอร์มเวลาเล่นในบ้านก็ชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับทำเงินไปได้สามเกมนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยช่วงนี้นี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะชนะไม่ได้เลยนะครับในห้าเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ไปสี่เกมเลยนะทำเงินไม่ได้เลยนะครับฟอร์มนอกบ้านก็เช่นกันครับแพ้ไปสี่เกมเลยครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมชนะไม่ได้เลยนะวันนี้เปิดราคามาแค่เสมอนะครับเอ่อสกอร์สูงไปสองลูกครึ่งควบสามลูกเนาะอันนี้ผมก็แอบหยอดไปที่เอาส์บวกนะครับส่วนสกอร์เนี่ยผมยังให้ต่ำอยู่นะคู่ต่อมาเราไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับคิโรน่านะทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอเมเรียนะครับทีมอันดับสิบห้าของตารางนะครับซึ่งเรามาอัปเดตความพร้อมของผู้เล่นก่อนเลยเนาะเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บไปหกตำแหน่งนะครับติดโทษแบนไปหนึ่งคนนะครับติดโทษแบนได้แก่มิเกลกูเตเลสนะครับส่วนผู้เล่นได้รับบาดเจ็บยังเคลนะเฮเรรานะครับมียานคุตโตนะครับวาเลรี่เฟอร์นันเดสนะมี เรียเนียนะครับอิบาฮิมาเคเบ้นะคนสุดท้ายดาวิดโลเปสนะครับฝั่งทีมเยือนอเมเรียเนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเลยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ย line up มาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็ยังอยู่ครบนะที่เจ็บๆไปนี้เป็นแค่ตัวสำรองซะส่วนใหญ่นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอเมเรียมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับด้านหน้าก็ซัวเรสนะแล้วก็มีเอ็มบาบ้านะครับที่ยังเป็นทีเด็ดให้กับทีมอเมเรียได้อยู่เสมอนะฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยห้านัดที่พบกันเนี่ยชนะกันไปฝั่งละสองครั้งนะครับฟอร์มของคิโรนาเจ้าบ้านนะชนะสองนะครับแพ้สามในห้าเกมล่าสุดนะก็ทำเงินไปได้สองเกมนะครับล่าสุดนี้ก็บุกไปแพ้คาดิส สองศูนย์ เนาะเปิดบ้านชนะบาเลนเซีย หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้บาร์เซโลนา หนึ่งศูนย์ นะครับในบ้านไปเยือนแพ้เบียริว หนึ่งศูนย์ นะครับเปิดบ้านชนะเซบีย่าไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ยห้านัดล่าสุดก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะทำเงินไปได้สามเกมนะครับทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะอเมเรียนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับประกอบไปด้วยแพ้อ่าริเบติสในบ้านไปสองต่อสามนะครับแล้วก็บุกไปแพ้ลายโยบาเยกาโนไป สองศูนย์ เนาะเปิดบ้านชนะเอสปายอลไป สามหนึ่ง นะครับบุกไปเสมอบาเลนเซีย สองสอง เสมอแอตเลติโกมาดริดในบ้านไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะส่วนฟอร์มเวลาเป็นทีมเยือนเสมอสองนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะแต่ก็ยังทำเงินได้สามเกมอยู่นะครับถึงจะไม่ชนะก็เถอะนะวันนี้ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านนะครับคิโรนาต่อครึ่งลูกสกอร์สูงไปสองลูกครึ่งนะครับแอบหยอดไปที่เจ้าบ้านนะครับคิโรน่านะส่วนสกอร์เนี่ยไม่น่ายิงเกินสามลูกครับเราไปต่อที่ฝรั่งเศสกันบ้างนะครับลีกเอิงนะโอแซทีมอันดับสิบเก้าของตารางครับเปิดบ้านเจอโอลิมปิกลียงนะทีมอันดับเก้าของตารางนะครับอัปเดตความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนเลยนะครับทางฝั่งโอแซเจ้าบ้านนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามคนนะทีโอเพเลนานะครับมีซิกิลี่เดมเบเล่นะครับมีเคลุยอาร์ทิลนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนโอลิมปิกลียงเนี่ยมีมาโลกัสโตนะครับมีอเล็กซานเดร์ลากาเซตนะที่ได้รับปัญหาบาดเจ็บไปนะครับ line up ของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทาง เจ้าบ้านโอแซนะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ตัวเก่งยังอยู่ครบนะครับ ทางฝั่งโอลิมปิกลียงเนี่ยมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ ขาดไปแค่ลากาเซตนะ นอกนั้นก็ลงได้ปกตินะครับ เรามาดูผลงาน ห้า นัดกันก่อนเลยนะ ของทั้ง สอง ทีมนะครับ เป็นฝั่งโอลิมปิกลียงนะชนะไปได้ สาม เกมนะครับ และโอแซเนี่ยชนะลียงได้เกมเดียวจาก ห้า นัดล่าสุดนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดของเจ้าบ้านเนี่ยก็เสมอ สอง นะ แพ้ สาม นะครับทำเงินไปได้ สาม เกมนะ ล่าสุดนี่ก็บุกไปเสมออองเช่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เปิดบ้านแพ้กับโรเดสอเวรอนไป สองสาม นะครับ เปิดบ้านเสมอแรงไป ศูนย์ศูนย์ บุกไปแพ้โมนาโก สามสอง นะครับ เปิดบ้านแพ้มงปิลิเย่ไป สองศูนย์ นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านก็ไม่ค่อยดีนะ ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สี่ เลยนะครับ ทำเงินไปได้แค่เกมเดียวนะครับ ทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยโอลิมปิกลียงอ่ะ ชนะ สาม เสมอ สอง นะครับ ทำเงินได้ สาม เกมนะครับ ล่าสุดเปิดบ้านชนะลองไป สองหนึ่ง นะ แล้วก็เสมอลิวในฟุตบอลถ้วยในบ้านไป สองสอง นะครับ บุกไปชนะทัวร์ได้ สามหนึ่ง นะครับ เสมอในบ้านกับเบรสไป ศูนย์ศูนย์ นะ และนัดสุดท้ายบุกไปชนะอาชักชิโอไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนนอกบ้านก็ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ ทำเงินได้ สาม เกมนะ ฝั่งโอลิมปิกลียงนะครับ เปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะ สกอร์สูงไป สอง ลูกครึ่งนะครับ อันนี้ผมก็หยอดไปที่ทีมเยือนนะ โอลิมปิกลียงนะครับ สกอร์เนี่ยน่าจะยิงกันถึง สาม ลูกนะครับ คู่สุดท้ายนะครับ กลับมาที่อังกฤษนะครับ แชมเปี้ยนชิพนะ คาร์ดิฟทีมอันดับ ยี่สิบเอ็ด ของตารางนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของรีดดิ้งทีมอันดับ สิบห้า ของตารางนะ อัปเดตความพร้อมของผู้เล่นก่อนนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านก็มีบาดเจ็บไป สอง คนนะ จามิลูคอลลินนะครับ เอบูอดัมนะครับ ส่วนฝั่งลีดดิ้งทีมเยือนนะ มีโทมัสโฮเมสนะครับ มีแซมฮัตจิสันนะครับ มีโอวิลเอจาเรียนะครับ เดยานเทเทคนะครับ line up ของทั้ง สอง ทีมนะ ทางฝั่งคาร์ดิฟซิตี้นะครับ ก็มาในระบบเดิมนะ สาม ห้า สอง นะครับ ก็ไม่น่าเปลี่ยนทีมจากชุดบุกชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ได้ สองประตูต่อศูนย์นะ ดาวโอดาวด้านะ ที่ยังเป็นทีเด็ดนะครับ โดยรวมแล้วผู้เล่นก็ยังอยู่กันครบนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเนี่ย Reading เนี่ยมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ก็มีแอนดี้แคโรเนาะกองหน้าตัวอันตรายนะครับ จอมเสียบยังคอยบัญชาการตรงหน้าอยู่นะฮะ แล้วก็มีโทมัสอินส์นะลูกของพออินส์นะครับ ที่ยังได้เล่นชุดนี้นะ ก็ถือว่ามีตัวดีๆ หลายตัวเหมือนกันนะครับ เรามาดูห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะ ก็เป็นฝั่ง Reading นะที่ชนะไปได้ สาม ครั้งนะครับ ส่วนคาร์ดิฟเนี่ยชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดเนี่ยคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยจริงๆแพ้รวดมา แต่ก็เพิ่งมาชนะเบอร์มิงแฮมนัดที่แล้วนะครับ หนึ่ง เกมทำเงินได้ไป หนึ่ง ครั้งนะ มีชนะเบอร์มิงแฮมนะครับ สองศูนย์ เนาะบุกไปชนะนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านแพ้เดสโบรไป หนึ่งสาม นะครับ บุกไปแพ้ฮาว หนึ่งศูนย์ บุกไปแพ้ลูตันทาวน์ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านแพ้มิลวอลไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ฟอร์มในบ้านเนี่ย ห้า นัดล่าสุดก็เสมอ สาม แพ้ สอง เนาะ ทำเงินไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ส่วน Reading นะ ก็ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สามเกมนะครับฟอร์มก็พอกันเลยนะนัดล่าสุดก็ชนะรอตเทอร์แฮมไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับบุกไปแพ้ซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ นะเปิดบ้านเสมอวัตฟอร์ดไป สองสอง นะครับบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสามใน เอฟ เอ ครับนะก็โดนสโต๊กซิตี้อัดไปสี่ประตูต่อศูนย์นะฟอร์มนอกบ้านเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับทำเงินไปได้สองเกมนะครับเป็นคาร์ดิฟเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับสกอร์สูงไปสองลูกควบสองลูกครึ่งนะแอบหยอดไปที่เจ้าบ้านนะครับคาร์ดิฟนะสกอร์คิดว่าต่ำนะครับก็จบไปแล้วนะครับหกคู่ที่น่าสนใจภายในค่ำคืนวันที่วันศุกร์ที่สิบเจ็ดกุมภานะเดี๋ยวมาสรุปให้ก่อนเลยนะครับคู่แรกนะซัสเซาโลเจอนาโปลีนะครับนาโปลีต่อลูกหนึ่งสกอร์สูงสามลูกเนาะหยอดที่นาโปลีแล้วคิดว่ายิงถึงสามลูกนะครับอีกคู่หนึ่งเนี่ยอ่า RKCวาลไวก์นะเจอฟอร์ทูน่าซิตตานะครับก็วาลไวต่อปอนะสกอร์สูงไปสองลูกครึ่งควบสามนะครับหยอดไปที่วาลไวแต่หยอดต่ำนะครับคู่ที่สามเอาก์สบวร์กนะเจอฮอฟเฟนไฮม์นะราคามาเสมอนะครับสกอร์สูงไปสองลูกครึ่งควบสามลูกนะครับอันนี้หยอดไปที่เจ้าบ้านนะสกอร์ต่ำเช่นกันนะคู่ที่สี่คิโรน่าเจออัลเมเรียนะครับคิโรนาต่อครึ่งลูกสกอร์สูงสองลูกครึ่งเนาะหยอดไปที่คิโรนาสกอร์ต่ำนะครับคู่ที่ห้าโอแซเจอลียงนะลียงต่อครึ่งควบลูกสกอร์สูงสองลูกครึ่งนะครับอันนี้หยอดไปที่ลียงนะแล้วก็สกอร์สูงนะครับอ่าคู่สุดท้ายคาร์ดิฟเจอริดดิ้งนะครับคาร์ดิฟต่อครึ่งลูกนะสกอร์สูงไปสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับอันนี้ก็หยอดไปที่คาร์ดิฟสกอร์ต่ำนะครับเดี๋ยวแถมสเต็ปให้อีกหน่อยแล้วกันนะครับสเต็ปอันแรกก็เป็นนาโปลีนะครับวาไว้นะก็ลียงนะคู่ต่อมาเนี่ยไปที่คิโรน่านะครับเอาก์สบวร์กนะครับคาร์ดิฟซิตี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆนะครับร่วมทายผลสกอร์คู่ซัสเซาโลกับนาโปลีนะครับมีของรางวัลมาแจกนะคอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์นี่เลยครับเดี๋ยวถ้าใครถูกและเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อไปนะครับยังไงอย่าลืม แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับข้างในมีคู่ วี ไอ พี นะเข้าไปดูได้เลยนะครับมีทีเด็ด วี ไอ พี นะแล้วก็มีอะไรเด็ดๆรอคุณอยู่ข้างในอีกเยอะเลยนะครับยังไงก็ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมุมบอลเต็งกันด้วยนะครับนะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ผู้ชมได้ฟังทุกๆวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ